เท่าไหร่คะอาจารย์
ครับก็ประมาณ 60-70 ปีได้เลยครับผมก็ตอนนั้นผมเด็กๆครับทุกวันนี้นะครับ
ถ้านับจนถึงวันนี้ อ๋อค่ะ
หรืออาจจะเป็นร้อยแล้วนะครับเพราะต้นมะม่วงต้นนี้ปลูกมาสมัยที่ว่า เจ้าอาวาสคนเก่านะครับเจ้าอาวาสคนเก่านะครับผม
ค่ะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะในตอนนั้นรู้สึกยังไงที่เป็นแบบนี้
ตอนนั้นผมยังเด็กมากผมก็กลัวเรื่องผีนะครับผมกลัวแต่ว่าผมก็อยากดูอยาก
ค่ะ
ให้
เห็นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาผ่านไปนะครับ มันเกิดขึ้นจริงๆก็คือที่พวกผมไปกับเพื่อนกัน 3คน4 คนเวลาไปคนเดียวก็ไม่กล้าไปกันนะครับก่อนจะ
พี่จับนะพี่จะจับ โอเค
ค่ะ
ไปดูหนังนะครับเดินผ่านก็ชวนเพื่อนไปด้วยชวนเพื่อนไปนะครับ เจอกันทั้ง3คน4คนก็จะวิ่งกันทุกคนเลยครับวิ่งเข้าไปที่โรงภาพยนตร์นะครับเวลาตอนกลับมาเราก็กลับพร้อมๆกับหลายๆคน
ค่ะ ทุกครั้งเลยปะคะพี่
พี่กอดได้เลย
ไม่ทุกครั้งครับแต่ว่าเพราะว่าทางโรงภาพยนตร์มันจะมีอยู่2ทางที่จะเดินอีกทางหนึ่งมาผ่านประตูวัดอีกทางหนึ่งเดินทางด้านหน้าเพราะว่าพวกผมบ้านอยู่ทางมาทางฝั่งนี้ครับ
อือฮึ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เกิด อาการบางคนกลัวไม่ใช่พวกผมด้วยครับทุกคนนะครับที่ผ่านเส้นทางนั้นนะครับโดนหลอกกันมาเยอะ
ค่ะ อือฮึ
นะครับโดนเพราะว่าต้นมะม่วงต้นนี้ที่จะมีก่อนจะเผาศพเขาเอาศพคนที่ตายแล้วไปไว้ที่ต้นมะม่วงก่อนบางคนนะครับไว้ทั้งคืนทิ้งไว้ตรงนั้นนะครับ
เอาศพหมายถึงยังไงคะพี่
ศพที่ คนที่ตายแล้วเอามาทิ้งไว้เอามาตั้งไว้นะครับเพื่อรอเผาศพอีกวันสองวันอย่างนี้ครับ
ค่ะ เพราะอะไรคะพี่คะต้องเอาไปตั้งไว้ตรงนั้น
เพราะว่า ไม่มีที่ตั้งนะครับมีที่ใต้ต้นมะม่วงเขาจะมีลานปูไว้เป็นที่นั่งใหญ่นะครับเอาศพมาตั้งไว้แล้วก็อีกตอนอีกข้างต้นมะม่วงก็ประมาณอีกประมาณ5
อืม
เมตร10 เมตรนะครับก็เป็นเมนเก่าเป็นเมนืเก่าเมนที่ยังไม่ได้สร้างเลย
ค่ะ อ ม อือฮึค่ะ
คุณปุ้ยเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะลองดูว่าลองสื่อเอาผีเข้ามาเพื่อตอบคำถามเรื่องผีที่จังหวัดของพี่ที่จังหวัดอะไรนะคะ
นะครับผม ครับที่นครศรีธรรมราชอำเภอสิชล
ว่า เขาอะถ้าเป็นผีด้วยกันเนี่ยเขาสามารถจะรู้เรื่องไหมว่าผีอันเนี้ยเป็นยังไงหรือสืบประวัติได้ไหมดีไหมเดี๋ยวตอนนี้แป๊บหนึ่งนะให้อาจารย์การทำพิธีก่อนนะเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวก็คุยกันไปนะคะอาจารย์การหลับตาเลยอธิษฐานเลย
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็เริ่มทำพิธีนะคะ
ทุสานโสนะ ขอให้ดวงวิญญาณที่แบบว่าให้จิตเรานิ่งให้มีอะไรเข้ามาล่างเราสื่อเข้ามาทำให้เราแบบว่าได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องความลี้ลับนะแล้วก็ถ้ามีครูบาอาจารย์อะไรต่างๆก็ขอให้แบบให้ออกจากร่างเราก่อนนะเพื่อแก้ไขในปัญหาที่เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องความลี้ลับนี้นะคะทุสานโสทุสานโสโอเคหลับตาเลยค่ะ เชิญครับพี่ อธิษฐานเลยนะบอกว่าถ้ามีครูบาอาจารย์ตรงไหนก็ขอให้ออกจากร่างเราไปแล้วก็ขอให้แบบ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้กำลังนะคะ
มีผีตรงไหนก็ได้ที่เข้ามาอยากจะ
อาจารย์แซมกำลัง
สื่อหรืออยากจะแบบ
ทำเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณนะคะเรียกวิญญาณอยู่นะคะ
เข้ามาเพื่อบอกเกี่ยวกับเรื่องความลี้ลับในเหตุการณ์ตรงนี้นะคะเอาละค่ะแล้วก็หลับตาเลยนะพี่โอเคจับสายสิญจน์นะ หลับตาเลยนะฮะแป๊บหนึ่ง ทำจิตให้นิ่งเลยนะคะ แต่เมื่อกี้มองเห็น มีดวงวิญญาณขาวๆเป็นผีอ่ะบินมารอตั้งนานแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าใครจะเข้านะคะ
อาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมคะ
คุณปุ้ยก็ คุยกับพี่เขาไปก่อน
ค่ะ
นะคะ
ต่อเลยค่ะพี่เกื้อชาติค่ะ
นั่งนิ่งๆเลยนะคะ
ต่อเลยค่ะหลังจากนั้นแล้วไงคะเห็นพี่เกื้อชาติบอกว่า
ครับทุสานโสทุสานโสนะคะ
มีศพต้องมาวางที่ใต้ต้นมะม่วง
ทุสานโสนะคะ
ทุกครั้ง
มาตั้ง ทุกครั้งเมื่อมีการมีคนตายนะครับก็
หรือเปล่า ค่ะ
มาวางไว้ที่นี้ถ้าไม่มีการไปตั้งไว้ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ก็มาวางไว้ที่ได้รอทำพิธี
นิดนึงค่ะขอถามนิดนึงค่ะไม่ทราบทำไมต้องตั้งตรงนั้นนะคะ
เพราะ เป็นจุดที่ใกล้ที่เผาศพมากที่สุดครับผม
อ๋อคือใกล้ที่วัดด้วยบางกันเถอะ
ครับ อยู่ในวัดนี่แหละครับ
อยู่ในวัด
อยู่ในวัดเลยครับผม
อืมค่ะอยู่ในวัดค่ะ
แล้วก็ที่เผาศพก็อยู่ใกล้กันกับต้นมะม่วง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ที่เผาศพตรงนี้เขาก็สร้างเป็นที่เผาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้คือ พี่เกื้อชาตินี้ต้องการทราบเกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย
ผมอยากทราบว่าวิญญาณที่อยู่ในนั้นนะ ว่ามีจริงหรือเปล่าหรือว่าเพราะว่า จะว่าแล้วใครตอนดึกๆดื่นๆนะครับขึ้นไปอยู่บนต้นมะม่วง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ ขยมกิ่งต้นมะม่วงอย่างนี้แล้วก็หักต้นมะม่วงใส่จากกิ่งใส่โยนใส่
ค่ะ อันนี้พี่ประสบกับตัวเองเลย
ครับประสบ กับตัวเองจริงๆเลยครับแล้วก็กับเพื่อนผมอีก3
อืม
คน 4 คนครับเจอกัน
ค่ะ อ๋อ
ตอนเช้าออกมาก็ยังมาดูนะผมยังเจอกิ่งมะม่วงกิ่งใหญ่ กิ่งเท่าคนขานะครับ
ทุก คือทุกวันนี้ก็ยัง
ตอนเมื่อตอนพอรุ่งเช้าอีกวันก็เจอ
อืม
นะครับ เลยหัก
แล้วตอนนี้คือพี่โทษนะคะพี่เกื้อชาติยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชอยู่หรือเปล่าคะ
ลงมา อยู่ครับตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพแล้วครับผมมาอยู่กรุงเทพครับเมื่อตอนนั้นผมอยู่ตอนเรียนอยู่มศ2มศ3นะครับเรียนมศ2ม3 อยู่
ยังอยู่ อ๋อ อือฮึ อืม พอดีพี่เกื้อชาติอยากข้องใจอยากทราบนะคะว่า
ครับผม
ต้นมะม่วงต้นนี้คือมีวิญญาณจริงหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหมคะ
ผมว่าน่าไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าต้นไม้อยู่ๆมันจะ หักลงมาใช่ไหมครับแต่ว่าบางครั้งที่ไปไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับหลายครั้งก็มีการกิ่งไม้มันสั่น
ค่ะ
เหมือนกับมีคนขึ้นไปห่มกิ่งเอาไว้นะครับขยมกิ่งพัดแรงมากเลย
อืม แล้วพี่รู้สึกยังไงคะตอนนั้น
ก็ตกใจและก็กลัวกลัวมากเลยครับเพื่อนๆวิ่งกันเลยพอเดินผ่านไม่ได้มองหน้าวิ่งผ่าน
กลัว พี่กลัว
จะพูดให้ฟัง
ก่อนเลยครับ
ค่ะอาจารย์ขาว่าไงคะ
คนที่อยู่ต้นไม้จริงๆแล้วมันเป็นอันนี้เป็นพินที่ดึกดำบรรพ์ที่นานแล้วนะ ใช่ไหมพี่
ครับครับ
แล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นจะเป็นผีที่แบบอยู่ในชุดสีดำที่มืดๆก็ใครว่าเป็นผีที่แบบเป็นผีดึกดำบรรพ์แต่ว่าข้างบนเนี่ยที่ไปขย่มอ่ะมันเป็นผีเด็ก มันเป็นผีเด็กที่ไปขย่มต้นไม้แล้วทำให้แบบว่าเหมือนรบกวนผีข้างบนเนี่ยนะ
อืม อ๋อ
เขาก็เลยแบบเล่นกันอะไรกันทำให้คนรู้เป็นอย่างนี้
คืออยากเล่น อืม
แล้วต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ
แต่เดี๋ยว ถามมาแล้วกัน อืม
เมื่อคนเดินผ่านก็จะเย็นมากเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
มันเย็นผิดปกติกว่าที่อื่น
เพราะ ใช่เพราะมันเป็นที่ที่ผีที่อยู่มาดึกดำบรรพ์แล้วข้างล่างเนี่ยก็มีกระดูกมีอะไรที่แบบเป็นคนตายเยอะที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่มืดกับที่อื่นหรือเปล่าคะใช่ไหมเออนี่แหละเป็นอย่างนี้
นะครับ คือร่มรื่นเย็นมากครับเลยครับ ครับผมครับ
อืม อาจารย์แซมเห็นแบบนั้นเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าใครจะเป็นคนที่ผีเข้าได้นะในวันนี้เราจะลองสอบถามดูว่าเราอยากจะรู้ว่าผีเนี่ยเมื่อเป็นผีด้วยกันเขาสามารถจะรู้ไหมว่าในผีที่จังหวัดอื่นเนี่ย ว่าเป็นผีอะไรหรือเป็นผีแบบไหนนะเราจะลองดูดีไหมคะครับ
ค่ะ วันนี้พี่เกื้อชาตินะคะมาจากนครศรีธรรมราชนะคะอยากสอบถามอยากรู้นะคะมีข้อสงสัยเลย มาในรายการของเรานะคะ มาถามที่กรุงเทพเลยค่ะ
ครับ
ลองดูซิคุยไปเลยค่ะเดี๋ยวจะลองดูซิว่าใคร
ค่ะ แล้วตอนนั้นพี่เกื้อชาติเป็นไงคะรู้สึกกลัวไหมคะตอนที่รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ค่ะ
จะเริ่มเข้าหรือยัง
ก็เวลาไปจะไปดูหนังด้วยกันนะครับก็จะแสดงอาการกลัวทุกครั้งแหละครับแต่ก็ต้องไป
ค่ะ
เพราะกลัวก็ต้องชวนเพื่อนๆกันไปเอาเพื่อนไปกันเลยดูกันอีก3 คน 4 คนก็จับกลุ่มกันไปนะครับแต่ว่าถ้าอยู่คนเดียว2 คนก็จะต้องอ้อมไปในตลาดแล้วก็อ้อมกลับมา
คือหมายความว่าพี่อยากรู้ใช่ไหมคะอยากรู้ว่าตรงนั้นมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่า
ครับ
คือพี่อยากรู้ยังไงคะถึงได้ไปบ่อยๆอ่ะ
ก็ คือผมไปดูหนังนะครับผมไม่ได้ไปดูว่าจะเจอผีไหมเวลาผ่านนะครับจะเดินผ่านก็ไหว้พระสวดมนต์
ค่ะ อ๋อ อ๋อต้องผ่านตลอดค่ะพี่
วิ่งท่องนะโมมาตลอดเลยครับวิ่งเข้าท่องตลอดเลยครับผม
อ๋อ อ๋อคือทางผ่าน
เพราะว่าความกลัว
ต้องผ่าน
เส้นทางผ่านตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะต้องเข้าผ่านประตูวัดแล้วก็จะพอผ่านประตูวัดแล้วก็จะมีรั้วเป็นประตูอีกทีนึงที่จะเข้าไปโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีต้นมะม่วงมีต้นใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างทางพอดีเลย
อืมเส้นทาง อืมค่ะ อืม
ทุกคนเป็นทางที่ต้องเดินผ่านตรงนั้นพอดีเลยครับผม
ค่ะแต่เมื่อกี้อาจารย์แซมก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าที่บอกว่าเขย่าเขย่าข้างบนเนี่ยเป็นผีเด็กค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับ ครับ
อือฮึ
เพราะว่ามีเด็กตายเขาก็ไปไว้ที่นั้นนะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกคนที่ไปตายต้องผ่าน
อ๋อ ต้องผ่าน
มันตั้งมาไม่ใช่เป็น30